กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า เพื่อนพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและธกสแจ้งถึงความคืบหน้านะครับในการโอนเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรในโครงการประกันรายได้ซึ่งก็จะมีพี่น้องชาวนาสามกลุ่มนะครับได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดรายละ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทและทางธนาคารธกสจะทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มื้อใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ประจำงวดที่ ยี่สิบหก โดยในที่ประชุมนะครับได้มีมติเห็นชอบอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงชดเชยส่วนต่างให้กับพี่น้องชาวนาที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และได้แจ้งวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับข้าวเปลือกสามชนิดนะครับความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะมีพี่น้องชาวนาได้รับเงินชดเชยส่วนต่างดังนี้ครับ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชาวนารับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทแปดสิบหกสตางค์ สอง ข้าวเปลือกเจ้าชาวนารับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทยี่สิบแปดสตางค์และสาม ข้าวเปลือกเหนียวชาวนารับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสามบาทยี่สิบหกสตางค์นะครับ ทั้งนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างประจำงวดที่ ยี่สิบหก ซึ่งก็จะมีชาวนานะครับได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดสำหรับข้าวห้าชนิดได้แก่ หนึ่ง ข้าวเปลือกเหนียวชาวนารับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดรายละ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สอง ข้าวเปลือกเจ้าชาวนารับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดรายละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด บาทและสาม ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชาวนารับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดรายละ สองหมื่นหกพันสิบสาม บาทเจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ ทั้งนี้นะครับในการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวก่อนยังคงใช้หลักการเดิมนะครับเช่นทุกปีที่ผ่านมาโดยทางธนาคารธกสนะครับก็จะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับภายในสามวันทำการที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ ครับและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำงวดที่ยี่สิบหกนะครับ และหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะฝากถึงทางรัฐบาลว่าจังใดนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับมาพบมาพอกันในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ